สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมเหรียญหลวงปู่สิมพุทธาจาโรจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่ สามสิบสาม นะครับ ออกในวาระที่ระลึกกฐินสามัคคีสร้างอุโบสถ วัดไชยสถานนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า รุ่นนี้นะครับก็จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงินนะครับ ซึ่งทองแดงสร้างอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยจะสร้างราวไม่ถึง หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งหาค่อนข้างที่จะยากมาก เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยมากนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ ในเหรียญเนื้อเงินที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ สัมผัสผิวเนี่ยค่อนข้างน้อยเนี่ย เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นความรุ้งนะครับของเหรียญนะครับ จะสังเกตเวลาเราส่องกับแสงเนี่ยก็จะเห็นความรุ้งของเนื้อเงินเนี่ยปรากฏขึ้นนะครับ แต่ว่าในเหรียญที่ผ่านการล้างมาเนี่ยมันก็จะเสมอวาวทั่วกันทั้งเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้สังเกตได้ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ รุ่นนี้นะครับ เวลาเราส่องเนี่ยก็จะเห็นเบสิกของเหรียญปั๊มทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเหรียญนะครับที่มีความตึงนะครับ เรียบตึงนะครับ ไม่มีลักษณะบวมของเหรียญเกิดขึ้นนะครับ โดยเหรียญปั๊มเนี่ยก็จะให้ความคมนะครับของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูคำว่าพระครูสันติวรยานะครับ ตัวอักษรจะเป็นแท่งคมชัดเจนนะครับ รายรายละเอียดของกระหนกข้างนะฮะ มีความคมมากเลยนะครับ ในเหรียญที่ถอดมาเนี่ยตัวรายละเอียดของกระหนกเนี่ยจะเก็บได้ไม่ครบนะครับ แล้วก็จะมีความบวม มีความเป็นคลื่นนะฮะ อันนี้เนี่ยชัดเจนมาก บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราซูมไปเยอะๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าในรายกระหนกเองเนี่ยก็มีเสี้ยนที่เอาไว้เป็นจุดสังเกตได้นะครับ ซึ่งในเหรียญเก๊เนี่ยก็จะถอดตรงลักษณะของเสี้ยนเนี่ยที่ไม่ติดนะครับของลายกระหนก ความคมชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดตาของหลวงปู่นะครับ ความคมของรายละเอียดจีวรเนี่ยในเหรียญแท้เนี่ยก็จะมีความคมร่องนิ้วนะฮะ สังฆาติ ดูมีมิติมากๆนะครับ หูเหรียญเนี่ยก็จะเรียบร้อยนะครับ มีความรุ้งนะฮะของ ธรรมชาติเนื้อเงิน ในเนื้อเงินเนี่ยก็จะต่อโค้ดชอช้างนะครับ บริเวณเขาด้านขวาของหลวงปู่ ซึ่งชอช้างเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นมาจากชื่อวัดนะครับ ไชยสถาน โค้ดเนี่ยต้องมีความคมนะครับ ตอกลึก คมชัดเจน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเหรียญกัน ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็ยังแสดงถึงความคมแล้วก็ความตึงนะครับของพื้นเหรียญ ตัวอักษรเป็นแท่งนะครับ ชัดเจน อักขระยันต์เนี่ยคมชัดนะครับ เม็ดไข่ปลานะฮะ จะต้องเป็นเม็ดกลม เป็น เม็ดเม็ด คมชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ บริเวณอัฐบริขารนะครับ บนพรมนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นตาราง เป็นตามุ้งนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นรายละเอียดที่เอาไว้สังเกตได้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญเก๊เนี่ยบางครั้งเนี่ย ถอดตรงนี้ไม่ติดนะครับ ตามุ้งชัดเจนนะครับ แล้วก็มาดูที่หูเหรียญ ปิ้นตั้งดูเป็นธรรมชาติ ครับ วันนี้ก็เอาเหรียญหลวงปู่สิมพุทธาจาโรอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ